สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้นะคะ คุณครูแต้วจะพาเด็กๆมารู้จักคำที่ประสมด้วยสระไอนะคะ บทนี้เรายังเป็นสระไอ เป็นสระไอไม้มลายนะคะ เด็กๆคะ เราจะมารู้จักคำที่มีความหมายนะคะ เป็นคำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ คำแรกค่ะ ซอไอไซ
ซอไอไซ
โอเค นี่นะคะก็คือภาพไซนะคะ ไซเอาไว้ทำอะไรคะ ไซก็คือเอาไว้จับ ปลานั่นเองค่ะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ อไอไอ
อไอไอ
คำต่อไปนะคะ ฝอไอไฝ
ไอไฟ
คำต่อไปค่ะ ลออำลำ
ลออันลำ
ยอไอใย
ยอไอใย
ลำไย
ลำไย
เก่งมากค่ะ สำหรับงานมอบหมายของคลิปนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์มีสมุดหรือ เป็นสมุดวาดภาพก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพด้วยนะคะ ก็เด็กๆฟังคำสั่งให้ดีๆนะคะ มีภาพอยู่4ภาพที่เราได้อ่านเมื่อกี้เลย ก็จะมีลำไย มีไซ มีไฝ และอะไรคะ ไอ นั่นเองนะคะ สมมุติว่าคุณครูเตรียมกระดาษมาแล้ว ให้เด็กๆเลือกมา1ภาพที่เด็กๆชอบนะคะ ภาพที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้นะคะ สมมุติว่าคุณครูแต้วเลือกภาพนี้ คุณครูแต้วก็จะวาดรูปลำไยนะคะ ลำไยของคุณครูแต้วก็เสร็จแล้วนะคะ มีลำไย1พวงนะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วก็เขียนคำไว้ตรงรูปภาพที่เราวาดนะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพและเขียนคำเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆแต่งประโยคนะคะ การแต่งประโยคก็คือให้เด็กๆพูดคำว่าอะไรก็ได้ขอให้มีคำว่าลำไยหรือว่าจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้นะคะ1ประโยคสั้นๆนะคะ คุณครูแต้วยกตัวอย่างนะคะคุณครูแต้วบอกว่าฉันชอบกิน ลำไยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ จะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนคำให้เด็กๆได้เขียนตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีงานฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็จะมีวาดภาพเขียนคำให้ตรงกับภาพนะคะ แล้วก็แต่งประโยคนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแต้วดูด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ